สบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคนบู๊เป็ดโพโลไหมมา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  แซ่บๆนำกัน น้ำพริกแมงดาก็มีแมงดาป่าน้ำพริกแมงดาป่าเบ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องเอ้ยมามามาแซ่บๆนำกัน เอาไปทุกผู้ทุกคน ยำไข่ก็มี บ่ มองเบิ่งพี่น้องเอา มันคือเป็นเงาจังซี่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเด้อ เอามาเบิ่งกันกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด้วยครับพี่น้องปองไป ขอบคุณขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาแย่ง เป็นกำลังแรงใจให้ โอ้โหนะ คักขนาดเลย เป็ดโพโล มามาป้าตักเข่าไม่ใช่สมเจ้า <laughs> ตักหลายแท้ไม่สมเจ้า ไม่สมหิว ตักเข่าหลายเบิ่งพี่น้องให้เบิ่งมุมสูง
สายไฟอยู่ไส
เออแซ่บๆร่วมกันครับมามามาอยู่ดีไม่แห้งสู่ทุกคนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะใจเย็นๆ ไปแล้วครับอยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนเด้อ สวัสดีครับบ๊ายบาย